สวัสดีค่ะ
สวั สดี ค่ะ นี่คือเชอ
แตม
นี่คือเชอตอม ข้าวทิพย์ก็บอกสิ
เขาทิป
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
มา ทำเค้กเจ้าของวันเกิดอยู่ตรงกลางเนี่ยแหละ
เค้กอะไรมีอะไรบ้างดูสิ
มี
ตกใจหมด
ไหนยกขึ้นมาให้ดูหน่อยอันนี้คืออะไรคะ
เมื่อกี้ตกคัพเค้ก
ใจ
คัพเค้กนะคะ เป็นแป้งเค้กนะคะ
แล้ว ก็
อันนี้
น้ำตาล ชี้เอาเลยชี้เลย
เครื่องประดับ เครื่องประดับ
นี่คือที่ตกแต่ง
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ต่าง ต่างๆนี่
มีโอริโอด้วยเหรอเนี่ย โอริโอด้วย
มีอันนี้ด้วย มาเรามาเริ่มทำกัน่เถอะ
นี
โอเค เดี๋ยวอันดับแรกจะต้องตัดอันนี้ก่อนนะคะ
ไป
ตัด
ใช่ค่ะ
ตรงวิปครีมก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
มา
เดี๋ยวคุณ
ตัดคนละสีเลย
อย่าบีบให้ปึ๊ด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 
แม่ตัดให้แป๊บนึง
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวตกลงกันก่อนว่าใครจะเอาสีอะไร
แต่ขอเอาสีฟ้า หนูเอาสีฟ้า
ข้าวทิพย์สีนี้นะคะ โอเค
อุปกรณ์พร้อมลุย
พร้อมลุย
เริ่มเลยค่ะพี่แตมบีบเลยค่ะ
เดี๋ยวขอบีบผมอยากให้แม่
บีบตั้งแต่บนบนลงมาสิลูก บีบบนบนลงมา ทำแบบข้าวทิพย์อะค่ะ ข้าวทิพย์ทำทีละน้อยก็ได้นะคะ ทำอย่างข้าวทิพย์อย่างนั้นแหละ ดูสิ แตมดูอย่างที่ข้าวทิพย์สิ
ไม่ออก วิน่ากลัว
มีหลายสีได้นะคะ ข้าวทิพย์ มีหลายสีได้สลับสีกันได้นะคะ
อุ้ย หล่น อุ้ยหล่น
มีแต่จุดๆนั่นแหละ ขอเอาสีขาวเลยนะจ๊ะ ขอตัดเองนะ
โอ้
ขอตัดเป็น
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังกันไกลที่น้อง แต่ มันจะมาเมื่อไหร่ โอ้โอ้
แตมบีบเยอะๆสิลูก บีบตั้งแต่ข้างบนสิคะ บีบตั้งแต่ข้างบนลงมาเยอะๆเลย มันจะได้นั่น อย่างนั้นละค่ะ บีบข้างบนอีก ไปไล่ข้างบนลงมาใหม่ ไปเอาข้างบนลงมาใหม่
สวยไหม
เก่งมากเลยค่ะ เยอะๆสิ เยอะๆสิ ทำเยอะๆ
แต่มาสีฟ้าไหมพี่ที่ต้องการ
อุ้ย เราต้องการสีเขียว
นี่ อุ้ย ทำอย่างนั้นเลยเหรอ นี่ทำอย่างนี้ นี่อย่างเงี้ย เนี่ย บีบตั้งแต่ข้างบน
ขอเขียวหน่อยดีเขาทิพย์
แต่หนูต้องใส่เยอะ
โอ้ อันนี้สวยสุดเลยตัวเองทำเองนะเนี่ย
อืมว่าไงนะคะ
อันนี้สวยสุดเลยอ่ะ
อ๋อสวยสุดใช่ไหม
ก่อน
คลิป
อุ้ยบันบันบันแหละ
แต้
คลิปใช้ได้ไงเนี่ย
ม แต้มแม่มีทิชชู่ให้ค่ะทิชชู่อยู่ไหนล่ะเออทำอย่างนี้ยังไงเนี่ย หิวกันแย่แล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้อยากกินอยากทำ
ของตอมจะให้ใครกินบ้าง ของแตมจะให้ไก่กินบ้างของข้าวทิพย์จะให้ใครกินบ้าง
อันนี้ของพ่อมิ้ว
ฮะของพ่อมิ้ว เอออย่างนั้นนะคะ แต้มโควิด
โควิดเป็นบ้าหรือไง
เอ้ยจะหล่นหล่น
เห็นนะเห็นนะ
เหมือนอุนจิไหม
<laughs> อุนจิเลยเหรอ
ใช่เป็นอุน
ของหนูจิอันนี้
ของเราอุนจิอันนี้
อุนจิก้อนโตกับก้อนใหญ่พี่ตอมไม่เอา
โอ้ย
เต็มเยอะกว่าหนูเลยนะน่ะ
สวยงามแล้วนะคะ
เอาอันไหน จะเอาอันไหน
อุ้ยใส่สลายด้วยเหรอเค้กอะลูก สลายไว้กินลูกมันไม่เข้ากันหรอกเดี๋ยวสลายมันแห้งค่ะ
ก็เข้าใช้เรื่องขันเนี่ย
ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe